สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่ spoil หนัง Chainsaw Man ปีศาจเลื่อยยนต์สุดเกรียน เป็นหนึ่งในอนิเมะเลือดสาดที่มันมากเลยนะครับ เรื่องราวจะ dark และเลือดสาดขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องราวของ Chainsaw Man นั้นเริ่มต้นที่เดนจิ เด็กหนุ่มผู้อาศัยอยู่คนเดียวภายในป่า เขาอยู่ในบ้านหลังเก่าๆ และต้องทำงานใช้หนี้ไปวันๆ ในขณะที่เดินไปทำงานเขาก็บ่นพึมพำว่า นี่ขนาดไปขายลูกตามาแล้วนะ ก็ยังไม่พอที่จะใช้หนี้เลย ดูตัวเลขในบัญชีหนี้สินของเดนจินะครับ เหลืออีกมากโขทีเดียว มีหวังต้องทำงานทั้งชาติ เดนจิเองก็มีเพื่อนกับเขาเหมือนกันนะครับ เป็นปีศาจเลื่อยยนต์ที่ชื่อว่าโปจิตะ ทั้งสองนั้นทำงานเป็นนักล่าปีศาจให้กับพวกยากุซ่า ซึ่งวันนี้ปีศาจที่เดนจิจะมาล่าเป็นปีศาจมะเขือเทศนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเดนจิก็สามารถจัดการกับเจ้าปีศาจมะเขือเทศได้ ยากุซ่าก็มาหาถึงที่ทันทีเลยนะครับ สำหรับปีศาจมะเขือเทศนี่นะขายได้400,000แต่หักค่าอะไรต่างๆ แล้วรวมถึงหนี้สิน แกก็จะเหลือติดตัวอยู่ประมาณ 1,800 แค่นั้นเองนะ เมื่อเห็นตัวเลขแล้วเดนจิแทบท้อแต่ก็ยังคงต้องทำงานต่อไป หลังจากที่ยากุซ่าจากไปแล้ว นั่งคุยกันในรถยากุซ่าก็ได้พูดว่าต้องให้เจ้าเดนจิ มันทำงานใช้หนี้ในส่วนที่พ่อมันยืมไป เดนจิเองเขายอมทำทุกอย่างแม้กระทั่งอมบุหรี่เพื่อแลกกับเงิน100 ถึงแม้จะดูเป็นเด็กดี แต่จริงๆแล้วเดนจิเองก็เหลี่ยมเยอะเหมือนกันนะครับ เขาไม่ได้อมจริงๆหรอก เขาแค่แสดงให้ดูเท่านั้น เดนจิพระเอกของเรานั้นชีวิตสุดรันทดเลยนะครับ หลังจากพ่อตาย เขาก็อยู่อาศัยกับโปจิตะในบ้านร้างเก่าๆกลางป่า ในช่วงที่นอนอยู่นั้นเดนจิก็นึกถึงวันที่พ่อตาย และวันที่พ่อเอาหนี้สินมาทิ้งไว้ให้ แต่ก็ยังดีเป็นวันที่ได้เจอกับโปจิตะเป็นครั้งแรก เดนจิเองได้เจอกับโปจิตะที่นั่น ข้างๆสุสานของพ่อ ส่วนโปจิตะเองก็คือปีศาจเลื่อยที่ได้รับบาดเจ็บมา เดนจิเมื่อเห็นดังนั้นก็ตัดสินใจที่จะให้โปจิตะนั้นกินเลือด เพราะเขาได้ข่าวว่าปีศาจถ้ากินเลือดแล้วก็จะรักษาแผลหายได้ จากนั้นทั้งสองก็อยู่ด้วยกันเรื่อยมา และในวันรุ่งขึ้นเดนจิก็ไปบอกกับยากุซ่าว่า เขาจะไปเป็นนักล่าปีศาจเพื่อใช้หนี้แทนพ่อให้ จริงๆ แล้วเงินที่ได้จากการล่าเจ้าปีศาจนั้นมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเจ้ายากุซ่าพวกนี้นั้นเอาเปรียบเดนจินะครับ ฝั่งเดนจิเองก็มีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เดนจิคือนักล่าปีศาจเด็กน้อยที่มีปีศาจเป็นคู่หู ทุกวันนี้เดนจิก็เป็นห่วงแค่ว่า เมื่อวันหนึ่งที่เขาตายไปโปจิตะเพื่อนเพียงคนเดียวของเขานั้นจะไปอยู่ที่ไหน แต่อยู่ๆพวกยากุซ่าก็มาหาเดนจิที่บ้าน และบอกว่าจะพาไปกำจัดปีศาจที่โรงงานร้าง เมื่อไปถึงโรงงานเดนจิเองก็ดีใจ เพราะว่าจะมีเงินเข้ามาให้อีกแล้ว ยิ่งเดินลึกเข้าไปข้างในก็ยิ่งไม่พบกับอะไรเลย หัวหน้ายากุซ่าหันมาบอกกับเดนจิว่า ขอบใจนายมากเลยนะเดนจิ พวกเรายากุซ่าเองก็ต้องทำสัญญากับปีศาจเช่นกัน และปีศาจที่ทำสัญญากับฉันก็ต้องการนักล่าปีศาจนั้นเป็นสิ่งตอบแทน อย่างนั้นนายช่วยตายหน่อยได้ไหมเดนจิ โดยเจ้าปีศาจของยากุซ่านั้นเป็นปีศาจที่สามารถสร้างซอมบี้ได้นะครับ มันได้สั่งฝูงซอมบี้ให้มารุมกินโต๊ะเดนจิ ชีวิตเดนจินั้นสุด dark แถมโดนทรยศอีกต่างหาก ถึงเขาจะเป็นนักล่าปีศาจแต่จำนวนซอมบี้ขนาดนี้ก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้หรอกครับ เดนจิและโปจิตะนั้นได้ถูกลุมฆ่าและแยกชิ้นส่วนเป็นชิ้นๆและได้โยนลงถังขยะไป แต่ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นได้เสมอ เลือดของเดนจินั้นล้นออกมาจากปาก และไหลเข้าไปในปากของโปจิตะ ทำให้โปจิตะที่ใกล้จะตายฟื้นฟูร่างกายของตัวเองขึ้นมาได้เรื่อยๆ และตอนนี้ร่างของเดนจิเองก็ค่อยๆฟื้นฟู เพราะว่าโปจิตะนั้นกำลังเข้ารวมร่างกับเดนจิ และในห้วงความฝันของเดนจิซึ่งฝันถึงโปจิตะอยู่นั้น ปกติโปจิตะก็ไม่สามารถจะพูดคุยกับเดนจิรู้เรื่อง โปจิตะได้พูดว่าฉันชอบฟังความฝันของเดนจินะ และต่อไปนี้คือพันธสัญญาของเราฉันยกหัวใจให้นาย ส่วนสิ่งตอบแทนก็คือเดนจิต้องทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงให้ฉันดูนะ ฝั่งเดนจิก็รู้สึกตัวขึ้นมาและพบว่าตัวเองนั้นยังไม่ตาย ที่หน้าอกของตัวเองนั้นมีอะไรแปลกๆอยู่ด้วย พอนึกขึ้นได้มันคือหางของโปจิตะนั่นเอง ส่วนที่ตกใจก็คือเจ้าปีศาจยากุซ่านั่นแหละ มันงงมากว่าทำไมเดนจิถึงยังไม่ตาย แต่ไม่เป็นไร งั้นมาลองอีกที โดยมันสั่งฝูงซอมบี้จำนวนมาก ให้ลุยเข้ามาหาเดนจิทั้งหมด เดนจิเมื่อเห็นหางของโปจิตะที่ออกมาจากร่างกายตัวเองก็เริ่มเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด เดนจิตัดสินใจดึงหางของโปจิตะ ซึ่งเป็นเหมือนปุ่มสตาร์ทเลื่อยยนต์ เหล่าซอมบี้นั้นลุมกินโต๊ะเดนจิอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้นั้นมีเสียงเครื่องยนต์คำรามออกมา เสียงคำรามดังก้อง เลือดนั้นสาดไปทุกทิศทาง เดนจิได้กลายเป็นปีศาจเลื่อยไฟฟ้าที่พร้อมจะขย่ำทุกชีวิต เสียงคำรามของเครื่องยนต์ดังกึกก้อง เดนจิได้พุ่งตัวเข้าไปจู่โจมเจ้าปีศาจที่รวมร่างกับเจ้ายากุซ่าจนตายในครั้งเดียว แต่การจู่โจมหัวหน้าตายไปนั้นก็ไม่ได้ทำให้พวกซอมบี้นั้นหลุดจากการควบคุม เดนจิจึงตัดสินใจจัดการเจ้าซอมบี้ทั้งหมดในคราวเดียว เสียงคำรามของซอมบี้ดังทั่วโรงงาน พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้อง ทันใดนั้นเองบุคคลปริศนาทั้งสามปรากฏขึ้นมาที่หน้าโรงงาน แต่พวกเขาก็ต้องตกใจและพบว่า ตอนนี้ฝูงซอมบี้นั้นได้ถูกจัดการไปหมดแล้ว ฝั่งหญิงสาวที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนั้นเดินเข้ามาดูเดนจิและเธอพูดว่า นายนี่ไม่ใช่ทั้งมนุษย์และปีศาจนี่นา เดนจิได้พูดสวนกลับไปว่าช่วยกอดฉันหน่อย ทันทีที่เธอกอดเดนจิ ร่างปีศาจเลื่อยนั้นก็สลายไป เธอนั้นได้แนะนำตัวเองว่า พวกเรานั้นเป็นนักล่าปีศาจของทางการนะ จะมากำจัดซอมบี้นี่แหละ แต่เธอนั้นจัดการไปหมดแล้ว เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เธอมาเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันไหมล่ะ เดนจิได้งงและถามว่าถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงตอนเช้าจะมีอะไรกินบ้าง เธอนั้นก็บอกว่ามีแยมกับขนมปังและกาแฟ ซึ่งเจ้าเดนจินั้นตัดสินใจรับปากทันทีเลยนะครับ และต่อไปนี้ชะตาชีวิตของเดนจิและปีศาจเลื่อยที่อยู่ในตัวนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป คงต้องติดตามกันต่อนะครับ และแล้วสปอยหนัง Chainsaw Man EP 1 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย